เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้น้องเหมียว FallDy มีเรื่องที่จะมาประกาศครับเกี่ยวกับการแข่งขัน Pokémon Unite ที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเป็นคนจัดครับผมนั่นก็คือ Buriram Proving Grounds นั่นเองครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับจะสมัครได้ถึงวันที่ 8 ตุลาคม เงินรางวัลรวม 25,000 บาท เริ่มจากเงินรางวัลกันก่อนละกันครับ เงินรางวัลในการแข่งขันครับ ก็รวม 25,000 ครับ ที่ 1 10,000 ที่ 2 7,000 ที่ 3 กับที่ 4 4,000 บาทครับ แล้วก็ที่ 1 ที่ 2 ได้พวงกุญแจทีมละ 5 อันด้วยครับพวงกุญแจปิกาจูนะ และที่ 1 ถึงที่ 4 นะครับ ก็จะได้เป็นแฟ้มซองเอกสารของ Pokémon Unite ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่limited พอสมควรเหมือนกันเลยนะ โดยกฎการแข่งขันครับ มันจะเป็นการแข่งขันแบบแพ้ตกรอบนะ ว่าง่ายๆ แล้วเป็นการแข่งขันแบบ best of three ก็คือเล่น 3 เกมชนะ 2 ใน 3 ก็ถือว่าจบเลย โหมดที่ใช้เป็นโหมด Draft Pick ครับ โดยด่านที่เป็นด่าน Tier Sky Rune นะ รวมถึงรูปแบบการแข่งขันจะใช้แบบทัวร์นาเมนต์ครับ นั่นก็คือไม่ต้องซื้อตัวละคร ไม่ต้องอัพไอเทมใดๆทั้งสิ้น emblem ใช้ไม่ได้ครับ คือตัวละครทั้งหมดถือว่าปลดล็อก แต่จะมีแบน 2 ตัวก็คือ Mewtwo X และ Y นั่นเองครับสำหรับใครสนใจเนี่ยสามารถลงสมัครได้ถึงวันที่ 8 นะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง Link สมัครเอาไว้ให้ข้างล่างครับ รวมถึง Link ของเพจ Buriram United Esports ด้วยครับผมการแข่งขันจะเริ่มวันที่ 11 และการถ่ายทอดสดจะมีในวันที่ 15 ครับ ที่เพจของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะ รอรับชมกันได้เลยครับผมสำหรับใครยังไม่กด subscribe กด subscribe ได้เลยครับ ถ้ามีข่าวการแข่งขัน Pokémon Unite หรือว่าข้อมูลต่างๆที่ทาง Pokémon Unite อัปเดตมานะ ผมจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครสนใจรีบไปสมัครนะครับ ก่อนวันที่ 8 ครับผม บ๊ายบายครับ